แล้วแล้วก็จะมาดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดฟอลหรือยอดผู้ติดตามของใน TikTok กันเนาะอ่าขั้นตอนที่เป็นยังไงเดี๋ยวก็ให้มาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะก็ก่อนอื่นเลยเราได้กดเข้ามาที่ Google กันเนาะแล้วให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้กันไปเนาะว่า เอช เอ็ม เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม แบบนี้เนาะ อ่ะแล้วพอเราได้พิมพ์ค้นหาตามกันมาได้แบบนี้เราจะได้มาในเว็บไซต์ในเว็บไซต์หน้าต่างเขาจะเป็นอย่างนี้เนาะแต่ในเว็บไซต์ก็ยังจะมีได้กดลงชื่อและใช้งานกันสมัครสมาชิกกันด้วยเนาะใครนะที่ไม่มีสมาชิกช่วงหน้าจะกดสมัครสมาชิกกันได้เนาะ อ่ะแล้วพอได้กดสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่เรียนหน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาจะมีในกรอกข้อมูลของเราไปแบบนี้เนาะแล้วเรียกมาที่ที่ตรงร้านนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันเนาะแล้วก็สมัครไปนะตอนนี้ง่ายๆก็จะเป็นการสมัครได้แบบทิปร้อนเลยเนาะหรือว่าก็เหมือนสำหรับใครนะที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วแล้วจะลงชื่อใช้งานก็มากดลงชื่อเข้าใช้งานในตัวนั้นนี้กันไปได้เลยเนาะแล้วกดลงชื่อใช้งานกันไป อ่าแล้วพอได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะที่มีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มเมื่อกับเราสามารถที่จะมาทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินในส่วนตัวด้านนี้กับเราและสามารถที่จะไปทำการกันได้เนาะหรือว่าเผื่อสำหรับใครนะที่ไม่มียอดเงินในส่วนตัวด้านนี้และอยากที่จะเติมเงินก็สามารถที่จะกดมาที่ตรงนี้กันได้แล้วที่คำว่าเติมเงิน อ่าแล้วพอได้กดมาแล้วที่ส่วนการเติมเงินในหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วมาทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะหรือว่าอยากที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินก็สามารถที่จะกดเข้าไปที่คำว่าช่องทางแล้วเราก็จะขึ้นช่องทางในการเติมเงินให้กับเราได้เลือกการติดเรื่องราวแบบนี้เราได้สามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้ด้วยเนาะหรือว่าสำหรับใครนะที่เติมเงินจะไม่ได้แล้วหรือว่าไม่แยกกันอยู่แล้วในส่วนเว็บไซต์ก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาแล้วในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้เลยเนาะอ่ะกดกลับมากันเนาะ อ่ะพอได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างในเว็บไซต์เราตรงนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่บริการที่ต้องการทำการกันได้เลยเนาะก่อนอื่นเลยเราก็เลือกกันไปได้เลยที่หมวดหมู่เนาะแล้วเลือกหมวดหมู่เมื่อกี้บริการเพิ่มยอดผู้ติดตาม TikTok เนาะเอ่อก็อยู่ตรงนี้เลยแล้วก็กดกันไปอ่ะพอเลือกกันไปได้ที่หมวดหมู่แบบนี้ก็เลือกบริการน้องบริการบริการจะมีแบบนี้เราก็จะเลือกเป็นอันแรกที่เลยแล้วกันกดลงไป อ่าแล้วพอเลือกกันไปได้ทั้งหมวดหมู่และบริการแบบนี้แล้วเราจะกดกลับมาแล้วที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของเรากันเนาะ อ่ะ อ่าพอได้ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok เรากับไปแล้วที่มาวางอ่าพอวางนี้ไม่ได้แบบนี้แล้วค่ะแล้วเสร็จจำนวนก็จะเพิ่มไม่ได้เลย อ่ะแล้วพอได้เกิดนี้ด้วยตรงเราแบบนี้เรากดสองสี่ได้เลยเนาะ อ่ะแล้วพอได้ส่งทีกันไปแล้วแบบนี้ทางสั่งซื้อของเราก็ได้มีระบบขึ้นมาแจ้งบอกเราแบบนี้เราได้ดูกันได้นะว่าได้นักสั่งซื้อคุณได้ระบบจริงเนาะพี่จะได้ง่ายเลยเป็นการสั่งซื้อกันได้แบบที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าก็เพื่อสำหรับใครนะที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วเราอยากจะดูยอดเราด้วยว่าเป็นยังไงหลังจากการที่ได้สั่งซื้อกันไปเนาะก็ให้สามารถได้กดมาที่ตรงนี้กันได้เนาะที่คำว่าประวัติการซื้อ อ่าแล้วพอเราได้กดเข้ามาที่ประวัติการซื้อในส่วนหน้าต่างประวัติการซื้อเขาจะมีการแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานะให้เราได้ดูกันได้เป็นแบบนี้เลยเนาะอย่างออเดอร์ที่ได้ที่เราได้ทำการกันไปเมื่อกี้จะพูดเราก็มีการแจ้งบอกเราทางเว็บไซต์มาแล้วว่าเราดำเนินการเนาะแบบที่ง่ายๆก็เราเดินเรากันไปก่อนเลยจะสักครู่ไม่ต้องไปแจกนอนเนาะหรือว่าเพื่อนสำหรับใครถ้าได้ได้เข้ามาใช้งานในต่อในการในการสั่งซื้อเว็บไซต์ไปแล้วหรือว่าทำการต่างๆในเว็บไซต์กันไปแล้วเกิดสนใจอยากที่จะดูหมวดหมู่บริการรับการเสริมเพิ่มเติมหรือว่าได้สั่งซื้ออะไรกันไปแล้วอยากที่จะดูหมวดหมู่บริการอะไรไปการเช่าแล้วเราในส่วนของเว็บไซต์เนาะก็สามารถได้กดมาที่ตรงนี้ก็ได้แล้วที่คำว่าบริการเนาะ อ่ะบริการทั้งหมดให้กดเข้ามากันได้เลย อ่าเราได้กดเข้ามาแล้วที่บริการทั้งหมดในส่วนหน้าต่างบริการทั้งหมดเขาก็จะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาดูดูหมวดหมู่บริการอะไรกันได้หรือจะเข้ามาทำการเติมเพิ่มเติมอะไรกันก็ได้เนาะในส่วนหน้าต่างตรงนี้เนาะอยากที่จะเข้ามาดูบนการเข้าเวลารอในส่วนเว็บไซต์ตามที่ได้กล่าวไปก็สามารถที่จะเข้ามาได้เหมือนกันเนาะในส่วนหน้าต่างตรงนี้เนาะอ่ะสำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามากันได้เลยในส่วนหน้าต่างตรงนี้หรือว่าสำหรับใครนะที่ได้เข้ามาใช้งานในส่วนเว็บไซต์กันอยู่หรือเข้ามาดูอะไรต่างๆกันอยู่ในเว็บไซต์แล้วเกิดที่ปัญหาในการท่องอะไรในส่วนเว็บไซต์เนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลยที่คำว่าตั๋วเนาะหากเกิดปัญหาและอยากจะแจ้งปัญหาแอดมินหนึ่งสองสามปัญหาแอดมินเนาะเพียงกดเข้ามาในเรื่องของตั๋วนะแล้วให้มาที่หัวข้อเนาะที่หัวข้อในตัวนี้ไปถ้าเกิดปัญหาเนาะ อ่ะขอพิการไปเสร็จแล้วสองอย่างนี้เราได้กดส่งตั๋วไปเพื่อที่งานเราเป็นการแจ้งปัญหาแอดมินกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะสำหรับใครนะที่เกิดปัญหาและขัดข้องอะไรยังไงในการใช้งานของเว็บไซต์ก็สามารถที่จะเข้ามาในส่วนของตั๋วแล้วมาพิมพ์หัวข้อความไปแจ้งปัญหาแอดมินกันได้เลยเนาะอ่ะและสำหรับใครนะที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วเนาะแล้วเข้ามาใช้งานอะไรต่างๆไม่ได้มีปัญหาเลยขัดข้องอะไรยังไงเลยแล้วเข้าไปใช้งานในเว็บไซต์กันนั้นรู้สึกอยากที่จะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเขายังไงเว็บไซต์ตามดูเนาะอ่ะสามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เนาะที่คำว่าแนะนำเพื่อน อ่ะแล้วพอเราได้กดเข้ามาแล้วที่ส่วนหน้าต่างของการแนะนำเพื่อนเนาะหน้าต่างในการแนะนำเพื่อนก็ได้ง่ายแบบนี้เลยเนาะให้เราได้สามารถจะไปแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักวิธีการเว็บไซต์เนาะเพียงกดเข้ามาแล้วในการแนะนำเพื่อนนำมาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้เราไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเนาะได้เพื่อนหรือคนรู้จักมาเขาได้กดเข้ามาในเว็บไซต์เพื่อได้มาใช้งานแล้วก็เข้ามาทำการสมัครต่างๆเนาะวิธีง่ายๆก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะสำหรับใครนะที่เกิดสนใจอยากจะให้เขามาใช้งานหรือว่าจะให้ใครเข้ามาใช้การตามมาดูก็สามารถจะเข้ามาตรงนี้กันได้เลย อ่ะแล้วก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาด้วยเดี๋ยวจะพูดคุณไปผ่านนั่นเดี๋ยวเร็วรีบกลับมาดูที่ยอดผู้ติดตาม TikTok กันดีกว่าเนาะ อ่ายอดจะอยู่ที่ยี่สิบแบบนี้อยู่เดี๋ยวลองดูหน้าจอกันดีกว่าเนาะว่าขึ้นหรือยังหรือว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ อ่าเหมือนจะทำการเพิ่มขึ้นมาแล้วเนาะเดี๋ยวลองนี้หน้าจอดูสักรอบนึงเนาะอ่ะกำลังกำลังดำเนินการมันจะมาจริงๆแบบนี้ด้วยเนาะให้เราลองได้ลองกันไปก่อนสักครู่ไม่ต้องไปแจ้นอนเนาะอ่ะแต่ก็เพื่อไม่เสียเวลาคนดูเดี๋ยวเราจะตัดภาพให้ตอนที่ยอดขึ้นเยอะแนวหรือขึ้นเสร็จก่อนเลยก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะนั่งก่อนไอ้นั่งรอกันไปก่อนจะพูดแต่เพื่อไม่เสียเวลาคนดูเดี๋ยวตัดภาพไปให้เนาะ อ่าแล้วก็ที่เลยเนาะหลังจากที่เริ่มการสั่งซื้อไปแล้วก็นั่งรอสักครู่แล้วตอนนี้ยอดผู้ติดตาม TikTok เราเขาก็ได้กำลังทำการเพิ่มมาจนใกล้จะเสร็จแล้วเนาะก็เพิ่มขึ้นมาเป็นร้อยสิบห้าแล้วค่ะอีกไม่เท่าไหร่เองเนาะอ่ะแล้วขั้นตอนก็ยังได้แบบนี้ด้วยนะจากขั้นตอนในการทำเนาะเผื่อใครที่ดูกันเป็นน่าสนใจได้เข้าทำการหรือได้เข้ามาทำตามเนาะก็ให้สามารถได้กดเข้ามาในเว็บไซต์เพื่อได้เข้าไปใช้งานหรือเข้าไปทำตามกันได้กับในเว็บไซต์กันได้ด้วยเนาะหรือว่าสำหรับใครที่ได้เข้าไปใช้งานกันแล้วหรือเข้าทำตามกันได้ในส่วนเว็บไซต์และเกิดมีปัญหานะคะห้องอะไรยังไง ก็สามารถที่จะไปแจ้งปัญหาแอดมินในส่วนที่เราได้แจ้งบอกไปได้เนาะหรือว่าในส่วนของผู้ที่เราได้ตอบเข้าไปได้เนาะอ่ะและสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะหากว่าวันนี้เราพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดไปก็ต้องขอโทษกันด้วยเนาะหรือว่าใครที่ดูกันไปแล้วไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรและให้พลาดได้ก็ต้องขอบคุณด้วยที่รับชมเนาะก็ไม่มีอะไรมากแล้วในวันนี้ก็ขอบคุณนะ